นิยายเรื่องสั้น ณ ชานเมืองที่ดูสงบเงียบและเต็มไปด้วยความวังเวง มีบ้านเก่าทรุดโทรมตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งหญ้ารกร้างบ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักในนามบ้านร้างแห่งน้ำตา ชื่อที่แผ่กระจายความหวาดกลัวไปทั่วทั้งชุมชน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สถานที่นี้ แม้เพียงก้าวเดียวเนื่องจากเรื่องเล่าที่ชวนขนลุกว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในนั้น ในอดีตบ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่ของหญิงสาวชื่อออนผู้มีความงดงามและอ่อนโยน เธออาศัยอยู่กับสามีของเธอวิทยาชายหนุ่มที่ทำงานเป็นสถาปนิก วิทยาต้องออกเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเดือนละครั้ง เพื่อหาเงินมาสร้างครอบครัวที่มั่นคง แต่แล้ววันหนึ่งเขาได้เดินทางไปทำงานที่จังหวัดแห่งหนึ่งของภาคเหนือ ตั้งแต่เขาออกเดินทางไป ก็ไม่มีใครได้เห็นเขากลับมาบ้านอีกเลย เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ไม่มีใครรู้ได้ ออนยังคงเฝ้ารอสามีของเธออยู่ที่บ้านหลังนั้น ไม่ยอมออกไปไหน ทุกวันเธอนั่งอยู่ที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนที่ว่างเปล่า เธอเฝ้าคอยด้วยความหวังว่าวิทยาจะกลับมาหาเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความหวังของออนก็เริ่มเลือนหายไปในความมืดมน เธอจมอยู่ในความสิ้นหวังและเศร้าโศกเสียใจจน เธอได้ตรอมใจตายในบ้านหลังนั้น ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าดวงวิญญาณของออนยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น รอคอยสามีของเธอกลับมาชาวบ้านเล่ากันว่าในคืนที่เงียบสงัดจะได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังขึ้น จากบ้านร้างคำถามของออนที่หวีดหวิวอยู่ในอากาศ วิทยาอยู่ที่ไหน ทำไมเขาไม่กลับมา ทำให้ผู้คนหวาดกลัวกันมาก บ้านร้างแห่งน้ำตา ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่รกร้าง มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเศร้า และความลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงร้องไห้ที่แว่วมาในยามค่ำคืน และบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หรือมองไปทางบ้านหลังนั้น วันหนึ่งมีนักเขียนนิยายเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับชื่อ เดชและเพื่อนร่วมงานของเขา นบทั้งสองเป็นนักสำรวจที่หลงไหลในเรื่องราวลึกลับและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องเล่าถึงบ้านร้างแห่งน้ำตา และตำนานที่ว่ามีวิญญาณ หญิงสาวร้องไห้ที่วนเวียนอยู่ในบ้าน พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะสำรวจสถานที่นี้เพื่อหาความจริง การเดินทางของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น ในตอนบ่ายของวันที่ฝนตกพรำ หมู่บ้านที่เงียบสงบแต่แฝงไปด้วยบรรยากาศลึกลับทำให้เดชและนพรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ พวกเขาถามชาวบ้านถึงเส้นทางไปยังบ้านร้างแห่งน้ำตา แต่ได้รับเพียงคำตอบที่เต็มไปด้วยความกลัวและการปฏิเสธ ชาวบ้านแนะนำให้พวกเขาเลิกคิดที่จะเข้าใกล้บ้านหลังนั้น แต่คำเตือนเหล่านั้นกลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขามากขึ้น เมื่อพวกเขามาถึงบ้านร้าง มันก็เป็นเวลาตอนกลางคืน พอดีท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีดวงดาวหรือแสงจันทร์ บ้านร้างตั้งอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางทุ่งหญ้ารกร้าง แสงไฟฉายที่พวกเขาถือไว้เป็นแหล่งแสงเดียว ที่ช่วยให้เห็นทางเดิน ที่ปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้และหญ้าแห้ง เสียงใบไม้แห้งกรอบดังกรอบแกรบทุกครั้งที่พวกเขาย่างก้าวเข้าไปใกล้บ้านร้าง ประตูไม้ที่บิดเบี้ยวและผนังที่มีรอยร้าว บอกถึงความเก่าของบ้านที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของคู่รักที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จัก เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาในบ้านบรรยากาศภายในบ้านยิ่งเย็นเยือกขึ้นไปอีก ลมที่พัดเข้ามาจากหน้าต่างที่แตกหักส่งเสียง วูบวาบบรรยากาศที่เงียบสงัดทำให้ทุกเสียงดูดังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงการเคลื่อนไหวของพวกเขาเอง หรือเสียงลมที่พัดผ่านซากปรักหักพัง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง มีเพียงความมืดที่ลึกลับและความเงียบงันที่แฝงไปด้วยความรู้สึกว่างเปล่า ในขณะที่พวกเขาเริ่มสำรวจบ้านพวกเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นและความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างจ้องมองอยู่ พวกเขาเดินผ่านห้องนั่งเล่นที่มีเฟอร์นิเจอร์เก่าและข้าวของที่ถูกทิ้งไว้ เมื่อเดินเข้าไปในห้องนอนของออน พวกเขาพบกล่องเครื่องประดับบนโต๊ะข้างเตียง เดชเปิดกล่องและพบจดหมายหลายฉบับที่เขียนโดยออน จดหมายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงที่เธอมีต่อสามีที่หายไป ขณะที่เดชอ่านจดหมายนกก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆที่เริ่มดังขึ้นมา พวกเขามองหน้ากันด้วยความไม่แน่ใจ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาตัดสินใจตามเสียงนั้นไป เสียงนำพวกเขาไปยังห้องรับแขกที่มืดสนิท เมื่อแสงไฟฉายของพวกเขาสาดส่องไปยังมุมห้อง พวกเขาเห็นร่างของหญิงสาวในชุดขาว ยืนหันหลังให้ร่างนั้น ค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดและน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ดวงตาของเธอดูเศร้าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด วิทยาอยู่ที่ไหน เธอถามด้วยน้ำเสียงโศกเศร้า ฉันรอเขามานานแล้ว ทำไมเขาไม่กลับมาคำถามนั้นทำให้พวกเขารู้สึกหนาวเย็นเข้าไปในกระดูก ทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้น หน้าต่างเปิดปิดเสียงดัง ผ้าม่านพลิ้วไหวอย่างบ้าคลั่ง ไฟฉายของพวกเขาเริ่มกระพริบอย่างน่ากลัวเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้น จนทั้งสองต้องรีบออกจากบ้านนั้น โดยไม่หันกลับไปมอง หลังจากเหตุการณ์ที่น่าขนลุกในบ้านร้าง เดชและนบกลับมายังหมู่บ้านด้วยความตกใจและหวาดกลัว พวกเขาพยายามทำใจให้สงบและเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณหญิงสาวที่พวกเขาพบในระหว่างการค้นคว้าพวกเขาได้เรียนรู้เรื่องราวของวิทยาและออนอย่างละเอียดพวกเขาพบว่าวิทยาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากทำงานที่ต่างจังหวัดรถของเขาพลิกคว่ำในช่วงโค้งอันตรายบนถนนเส้นหนึ่งในภูเขาไม่มีใครทราบถึงเหตุการณ์นี้เนื่องจากศพของเขาถูกพบหลายวันหลังจากเกิดอุบัติเหตุร่างของเขาถูกฝังไว้โดยไม่มีใครแจ้งข่าวให้ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดออนไม่เคยรู้เรื่องการเสียชีวิตของสามีเธอยังคงรอคอยเขาอย่างไร้ความหวังในบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความรักที่ไม่อาจลืมเลือนเธอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างโดดเดี่ยวและเศร้าหมองจนกระทั่งเธอเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นด้วยหัวใจที่แตกสลายวิญญาณของเธอจึงยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านร้างแห่งนี้รอคอยการกลับมาของสามีที่ไม่เคยกลับมาเมื่อเดชและนบเล่าเรื่องราวที่พวกเขาค้นพบให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านต่างก็รู้สึกเศร้าใจและเห็นใจวิญญาณของออนพวกเขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอและวิญญาณของวิทยาให้พบความสงบสุขชาวบ้านได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านร้างแห่งน้ำตาพวกเขานำของเซ่นไหว้และดอกไม้มาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของออนและวิทยาในระหว่างพิธีพระสงฆ์สวดมนต์และทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณเสียงสวดมนต์ดังขึ้นเบาๆแต่ทรงพลังคล้ายกับจะชำระล้างความเศร้าและความทุกข์ในบ้านหลังนั้นทันใดนั้นความเงียบสงบที่แฝงไปด้วยความหนักหน่วงก็ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเบาและสบายหลายคนในหมู่บ้านรู้สึกเหมือนกับว่าอากาศในบริเวณนั้นกลายเป็นความอบอุ่นและนุ่มนวลไม่มีกลิ่นอับชื้นหรือบรรยากาศอึดอัดเหมือนก่อนอีกต่อไปหลังจากพิธีเสร็จสิ้นชาวบ้านรู้สึกว่าบ้านร้างแห่งน้ำตาได้กลับคืนสู่ความสงบสุขไม่มีเสียงร้องไห้ที่น่ากลัวดังขึ้นในยามค่ำคืนอีกต่อไปผู้คนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อยจากความหวาดกลัวและความไม่สบายใจที่เคยคอยหลอกหลอนพวกเขาอย่างไรก็ตามแม้ว่าบ้านร้างแห่งน้ำตาจะเงียบสงบลงแต่ชาวบ้านยังคงรู้สึกเกรงกลัวและเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเดินผ่านบ้านหลังนั้นโดยเฉพาะในยามค่ำคืนความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นยังคงอยู่ในใจของพวกเขาทำให้บ้านร้างหลังนี้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืมเลือน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ